เศษแก้วยังบาดคม เศษอารมณ์ยังบาดใจ เศษเหล็กยังพอขายได้ แล้วเศษใจใครจะเอาล่ะ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็นนกร้องเจื้อยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกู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  อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ200 บาทครับ สวยๆโดนใจเลยครับ มาดูรายการที่1เลยครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ พระเนื้อผงวัดพับครับน่าจะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ครับ รายการที่2ครับ เป็นเหรียญพระแม่นางกวักครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ พระแม่นางกวักครับกวักเงินกวักทองครับ สวยๆเลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณ หลวงปู่สุขครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ200 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่4ครับ เป็นปางลีลาเม็ดขนุนครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ ปางลีลาเม็ดขนุนกำแพงเพชรครับ รายการที่ 5 ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับเป็นหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ ใต้ฐานเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หล่อโบราณเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะ 200 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ รายการที่ 7 ครับเป็นพระเนื้อผงครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองครับ เนื้อมันๆเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นกะลาแกะครับกะลาตาเดียวแกะราหูอมจันทร์ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ กะลาแกะเก่าครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพระเนื้อดินจุลามณีครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระกุครับ น่าจะเป็นพระพุทธชินราชครับ หล่อโบราณครับ หลังลายผ้าครับ เป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่ 12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 13 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วหลังยันครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 14 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อออกสีแดงๆเลยครับ รายการที่ 15 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบพิมพ์หน้าฝรั่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับหลวงพ่อทบครับ เมืองมะขามหวานครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่ 16 ครับเป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดเขาบันไดอิฐครับเมืองคนดุครับเพชรบุรีครับ รายการที่ 17 ครับเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ ปีพ.ศ. 2516 ครับหลังยันครับ 15 เมษายน 2516 ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ สุสานไตรลักษณ์ครับจังหวัดลำปางครับ รายการที่ 18 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับมีผ้าจีวรปิดด้วยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ ย้อนยุคบารมี 19 ครับ เหรียญย้อนยุคครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 19 ครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับมีคราบกุเลยครับ น่าจะเป็นกุบางกระทิงครับจังหวัดอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ รายการที่ 20ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 21 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆพุนๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นพระกิ่งครับพระแม่ย่าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ สมเด็จย่าครับกิ่งสมเด็จย่าครับ รายการที่ 23 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับแก่ทองครับ เนื้อเหลืองๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระเนื้อผงเก่าครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มนุ่มแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มนุ่มเนียนเนียนมันมันเลยครับ เนื้อตุบตุบตับตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่ 26 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับลงรักเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ลงรักเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ หูบายสีครับ รายการที่ 28 ครับ น่าจะเป็นพระผงคุสะครับหลังยันครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับเป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะครับด้านหลังจานยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่30ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอครับลงรักปิดทองครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่31ครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อเงินครับหลังพระเจ้าห้าพระองค์ครับ น่าจะเป็นพระกุครับมีคราบกุเลยครับ เลี่ยมกรอบเก่าพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อเงินครับเมตตาค้าขายร่ำรวยครับ เมตตามหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงครับ เงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำครับ รายการที่32ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะลงรักเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่33ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆได้สัตว์ได้ส่วนเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า อยากได้จัดไปได้เลย200 บาท บางบางเบาๆเลยจ้า รายการที่34ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อตุบตุบตับตับเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่น นวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่35ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสีเหลืองเหลืองทองเลยครับแก่ทองครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่36ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับอุดกิ่งด้านข้างครับ พระกิ่งหล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ เก่าได้อายุครับได้การเวลาครับเวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่37ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรหลังยันครับ หลวงพ่อเพชรวัดหัวถนนครับจังหวัดพิจิตรครับ เมืองชาละวันครับ รายการที่38ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆครับ ได้อกได้ใจครับ200 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นุ่มๆเนียนๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่40ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่41ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์นี้เก่าเก่าเก่ามันๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่42ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยได้ใจเลยครับ200 บาทก็เสียวได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่43ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ บูชา2องค์300 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่44ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะกลับเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการสุดท้ายครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกครับ กันน้ำครับ กันน้ำเข้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ สวยอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ